คนที่เราจะไปตีเนี่ยเขามีตัวบินหรือเปล่า เกิดมีตัวบินขึ้นมาละงานงอกเลยนะจ๊ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับ kukku นั่นเอง แล้ววันนี้นะคะ เรามาเล่น PVP กันในเกม Line Ranger นั่นเองนะ วันนี้ค่ะพิเศษตรงที่ kukku เนี่ยจะปรับทีม PVP นะ ก็คือจะเอาตัวนี้ไปทุกคน ก็คือตัวที่ kukku ได้มาใหม่นั่นเองนะคะแน่ ตัวนี้นั่นเอง Super Blue Moon นั่นเองนะ แล้วก็จะลองเอาตัวนี้ไปเล่นใน PVP ดูนะคะ อย่างที่บอกกันไปว่าจริงๆแล้วมันมีตัวนี้นะ ซึ่งมันเป็น hyper ใช่ไหม Mineral Store นะคะ Mineral Restore เออ มันเป็น hyper นะ ซึ่งก็ อืม ก็คืออันเนี้ย ตัวตัวนี้นะคะ ซึ่งกูเนี่ยพูดผิดไปในตอนรีวิวเนาะ ก็คือรีวิว อ่า ตัว Super Blue Moon เนี่ย skill ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าตัวของเราเนี่ยตายนะ มันจะคืนแร่กลับมาให้เรานั่นเองนะคะ ไม่ใช่ฝั่งตรงข้ามเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ จะมีตัวนี้ได้มันต้องเป็น hyper ซึ่งกูเนี่ยก็ยังไม่เปลี่ยนเป็น hyper เนาะ ใช้เป็นตัว ใช้เป็นตัว ultra อยู่ตอนนี้ ซึ่งถ้าจะเปลี่ยนเป็น hyper เนี่ย ก็เปลี่ยนได้นะ เอาจริงๆ เราจะได้ตัว Mineral Restore มาใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะมาลอง มีความลองเปลี่ยนเป็น hyper เลยจ้า มาดูกันนะว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็น hyper เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้เหมือนมารีวิวอีกรอบแต่เป็น hyper แทน อ่ะ จะเห็นได้ว่าแร่เนี่ยลดลง อ่า แร่ลดลงนะจ๊ะตัวเธอ แต่ว่า Ranger Generation Time หรือว่า delay เนี่ยหนักมากนะ อยู่ที่ สิบสาม วิกันเลยทีเดียว delay หนักขนาดนี้เนี่ย โอ้โห ก็ ไม่รู้จะแก้ยังไงนะ คือตอนนี้ลดแร่ เน้นลดแร่เป็นหลักนะคะ แล้วก็ อ่า ตัว ตัวนี้ Skill Use Rate เนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ไม่ใช่ดิ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ไม่ได้เยอะมาก เพราะฉะนั้น kukku ก็เลยตั้งใจว่าจะเข้ามาอัพใน potential level นะคะ ตัว skill use rate ตัวนี้นั่นเอง มาลอง คือตอนนี้ kukku ไม่มีตัวอื่นที่จะอัพได้ประเด็นนะ ก็เลยแบบ ไม่สนฉันอัพตัวนี้ก็ได้ อ่ะ โอเคนะ อัพไป สามสิบ จาก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขึ้นมาเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเดี๋ยวขอไปดูหน่อยว่ามันขึ้นมาประมาณเท่าไหร่ ไม่เยอะหรอก เอาจริงๆอะ ขึ้นมาเปอร์เซ็นต์เดียว ขึ้นมาเปอร์เซ็นต์เดียวเองนะ บวกเป็น สี่สิบเก้า ก็คือตอนนี้ก็คือเป็น เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ เฮ้ย ก็เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ปะวะ แต่ว่าไม่มีจะ ไม่มีจะอัพแล้วอะ เอาจริงๆนะ skill hit rate หรือเราจะอัพ skill hit rate ไปด้วยดี อื หรือจะเพิ่มเลือดไปสักหน่อยดี คือตอนเนี้ย มีแค่ตัวนี้ไงที่อัพได้ เพราะฉะนั้น kukku ก็เลยแบบ ก็ทุ่มไปกับตัวนี้ซะหน่อย ก็น่าจะดีนะ skill hit rate ไหม แม่น skill เพิ่มแม่น skill จริงๆ อยากได้ skill use rate มากกว่านะคะ แต่ว่ายังไงก็ ยังอัพไม่ถึงขนาดนั้นอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นจัด skill hit rate ไปละกัน เพิ่มความแม่น skill ทุกคน จัดไปที่ สองเปอร์เซ็นต์ โอ้ มันก็จะเปลี่ยนสีตอนอัปเกรดด้วยนะทุกคน อ่ะ ตอนนี้ อัพมานิดหน่อย ไปชุบตัว นิดนึง นิดนึง อ่ะ ก็มี skill hit rate เพิ่มขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แบบ กรุบกริบเพิ่มเล็กๆนะ เดี๋ยวเราจะเอาทีมนี้ไปเล่น PVP กันทุกคน ไปดูกันว่ามันจะช่วยอะไรได้ไหมใน PVP นะจ๊ะ มาแล้ว โอ้โอ เจอความโหดแล้วนะ มาถึงก็เจอโหดเลยนะจ๊ะ จัดไปนะ เราใช้ เมื่อกี้เขามีตัวบินหรือเปล่าอะ คือ kukku อะเอาตัวกันบินออกใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ต้องคอยสังเกตดีๆว่า ฝั่งคนที่เราจะไปตีเนี่ยเขามีตัวบินหรือเปล่า เกิดมีตัวบินขึ้นมาละงานงอกเลยนะจ๊ะ โอเค น้องมูนออกไปละ ไม่เป็นไร แต่เรามีตัวบินไง คือเอาจริงๆแล้วดีเลย์สิบสามวิมันก็ไม่ได้ ไม่ได้ติดอะไรนะ เอาจริงๆอะกว่ามันจะวนมาถึง เราก็เอาตัวอื่นออกไปพอดี คือมันไม่ใช่ตัวแบบ มันไม่ใช่ตัวที่แบบจะเอามา ใช้บัฟแบบพวกแบบอมตะหรืออะไรพวกนี้ไง เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ค่อยแบบ ค่อย worry เท่าไหร่ หน้าจอแคบไปนิดนึง อึ๊บอึ๊บ โห แต่ใช้แร่เหลือในฉากคือใช้แร่น้อยมากทุกคน ใช้แบบสี่ร้อยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน โอเค น้องกบเรายันไว้ได้นะจ๊ะ น้องกบดีมาก น้องกบ เคโรโร เคโรโรเนี่ย อุ้ย เอ้า ตัวนี้มันตัวบินนี่หว่า ฉันทำอะไรลงไปอะ โคนี่แสงตัวนี้มันตัวบินนี่ จุดจุดจุดเลยนะจุดนี้ คนนี้แสงมันเป็นตัวบินทุกคน ฉันทำอะไรลงไปเหรอ โอเค รอบนี้ไม่มีตัวบินละ <laughs> เหมือนแบบอยู่ดีๆก็ลืมขึ้นมาซะเฉยๆว่ามันคือตัวบิน ก็เห็นอยู่แล้วว่ามีโคที่แสง ตอนนี้น้องที่ดูอยู่อาจจะแบบรู้สึกว่าพี่กูนั่นมันตัวบินนะ ไม่ทันละน้องพี่พลาดไปละ ก็ เสียค่าโง่ไปในการแพ้ไปหนึ่งจึกนะจ๊ะ โอ้ย นอกนั้นอย่างอื่นดูดีมากเลยนะทุกคน เออ นอกนั้นคือดูดีมาก ในความที่เห็นตัวบินแล้ว แต่ก็ยังไปตีเขาเนี่ยนะ <laughs> พูดก็พูดเองนะว่าต้องระวังทีมที่มีตัวบิน เขามีตัวบินอยู่เลยจ้า อีกุ๊กก็ อยากจะหัวเราะเป็นภาษาสเปนมากอะเนี่ย เจ็บเจ็บ โอเค เราจะ เราจะไม่ใช้ของ เราจะไม่ใช้ของทุกคน เราพยายามไม่ใช้ของอยู่ เอาตัวบินออกมา อ๋อ เขามีกันบินนี่ใช่ไหม โอเค งั้นตัวบินก็ อย่าพึ่ง ไม่ต้อง โอ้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  เขาพัดมา เขาพัดมาทุกคน อันแน่ พัดมาแบบนี้อ่ะ พอดีตัวเขามีแต่ตัวเดินช้าไง มันเลยไม่ค่อยแบบ น่ากลัวเท่าไหร่ โอ้โห ก็ไม่พัดกลับนะ หยิ่งหยิ่ง ไม่พัดกลับจ้า เฮ้ย แต่รู้สึกว่าแร่เราแบบใช้น้อยดีอะ ไม่ใช่หรอก มันมีแค่ตัวเดียวเอง เอ้ย ดันกลับมาได้แล้วทุกคน ดันกลับมาได้แล้ว เยี่ยม เรียบร้อยนะคะ คือ รอบแรกเนี่ยช่วยทุกคน เขาทุกคนช่วยลืมมันไปแล้ว <laughs> ทุกคนช่วยลืมรอบแรกไปได้ปะ รู้สึกอนาถตัวเองแล้วกัน ที่แบบพลาดไปแบบ น่าเกลียดมาก โอเค มาดูคนนี้บ้าง คนนี้เนี่ย หูตัวโหดมากเลยอะ เลเวลสองร้อยสี่สิบเกือบหมดเลยอะ แต่เราก็ยังจะเปรี้ยวไปเล่นกับเขา มาลอง มาลอง ทีมสองร้อยสี่สิบขนาดเนี้ยต้องมีของแน่นอน เป็นคนมีของ เชื่อดิ มาดูกันว่า ทีมโหดขนาดเนี้ยเราจะสู้ได้ไหม kukku จะเน้นใช้ตัวก๊อปปี้นะ เนื่องจากว่าทีมเขาโหดมากใช่ปะ เน้นเอาตัวก๊อปปี้ออกไป ต้องก๊อปแล้วล่ะ เอาจริงๆอะ ต้องเน้นก๊อปแล้วล่ะ โห ฝั่งเราคือตาย ตายเวอร์มาก ตายเวอร์มากจ้ะ ต้องใช้แล้วล่ะ อมตะเนี่ยต้องใช้แล้วล่ะ โหดฝั่งนั้นโหดนะทุกคน โอเค เน้นก๊อปปี้ ออกไปก๊อปปี้ไป โอเค พัดกลับ เรา เราไม่พัดเนี่ยจะดีเหรอ คิดดีแล้วเหรอ ที่ไม่พัด คิดดีแล้วเหรอ kukku เอาหน้า ไหว ต้องไหวดิ เน้นก๊อปไปเลย เอาตัวก๊อปออกไปทุกคน เอาตัวก๊อปออกไป โคนี่ โคนี่ ช่วยหน่อย คิวไปมูลดุริยาง โคนี่ออกมา โอ้โห มีความก๊อปมากจนกระตุกกันจ้า ก๊อปมากจนกระตุกเลย เฮ้ย แต่ว่าได้อยู่นะ นี่ไง กลับมาแล้ว ว้า คือฝั่งตรงข้ามเขาโหดมากอะ เพราะฉะนั้นเราต้องแบบ เราต้องเน้นตัวก๊อปนิดนึงนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับการเล่นนะ จริงๆอะ อะ รอบนี้โหดอีกแล้ว ทำไมฉันเจอแต่คนโหดๆวะ โคตรโหดเลย สองร้อยสี่สิบหมดเลยเหรอ คุณพระ ไม่เล่นได้ไหมล่ะ เปลี่ยน โหดเกิน คนนี้มีตัวบิน ไม่เล่น มีตัวบินฉันไม่เล่นละ เมื่อกี้พลาด เมื่อกี้พลาด คนนี้ไม่มีตัวบิน แต่มีการบิน โอเค ไม่เป็นไร เฮ้ย คนนี้ยังใช้แบบตัวไอ้นั่นอยู่เลยอะ เมกาแมน เมกาแมนนี่น้อยมาก เห็นน้อยมากจริง อุ๊ย อินุยาชาของฉันออกไปสองตัวด้วยอะ ไฮโซ ไฮโซมาก มีแต่น้องๆชอบเขียนมาว่าพี่ kukku ขึ้นตำนานให้ดูหน่อย ก็ถามว่าขึ้นได้ไหม ถ้าตั้งใจก็คงได้ละมั้ง พอดีว่าไม่ค่อยได้เล่นอะ จะพยายามแล้วกันนะคะน้อง ที่จะค่อยๆกระดึบขึ้น master ให้ได้ก่อน ก่อนจะไปตำนานขึ้น master ก่อนไหมล่ะฮึก็ต้องเล่น ต้องเล่นทุกวันเลยจริงๆ อืม ไม่งั้นเราก็จะเสียเพชรหนักมากในวันสุดท้ายใช่ปะล่ะ เพราะฉะนั้นต้องเล่นทุกวันนะจ๊ะ พี วี พี น่ะ แล้วก็อันนี้จะบอกไว้เลยนะ เดือนที่แล้วก็ลืมเล่นหอคอยนะ โห พลาดกบ hyper ไปเลยอะ โอเค รอบนี้เราก็ชนะได้ชิวๆนะ ก็ชนะได้อยู่นะ มีรอบแรกนั่นแหละ รอบแรกที่มีความเลินเล่อมาก <laughs> รอบแรกคืออะไร รอบแรกคือเลินเล่อมากทุกคน อ่ะ คนนี้นะโหดมากเหมือนกัน เลเวล สองร้อยสี่สิบ ซะส่วนใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มีธาตุมืดธาตุแสง ไม่ใช่ มีธาตุมืดเยอะด้วย แต่ก็ยังจะเล่นนะ เราจะเอาฟาโลไปสู้กับธาตุมืด มา คือตอนนี้กูก็ไม่สามารถบอกได้หรอกนะ ว่าตัวมูนน่ะ เวลามันตายแล้วมันคืนแร่มาเท่าไหร่ คือมันดูไม่ออกอะน้องเอ้ย แต่ก็ พี่กูกำลังมีโครงการจะเปลี่ยนทีมให้แบบเป็นตัวที่เน้นลดแร่อยู่นะ แต่ว่าเราด้วยความที่เราไม่มีตัวขนาดนั้นไง ต้องรอต่อไป อ่ะ ฝั่งโน้นเขามีตัวค่อนข้างโหดมากนะทุกคน ต้องเน้น ต้องเน้นก๊อปแล้วล่ะ แล้วก็เอาตัวออกมายันนิดนึง แต่เขาไม่มีกันบินนะ ซึ่งกูมีตัวบินอยู่ อ่า ก๊อปมาได้นะจ๊ะ ก๊อปมาได้จ้า ตัวก๊อปเราค่อนข้างโหดนะ สองร้อยสี่สิบแล้วไง จัดหนัก ยิงไปจ้าหน้าบ้าน เยี่ยม ว้าฮ่าฮ่าฮ่า เอาชนะไปได้นะคะ วันนี้ก็เล่นไปแล้วห้ารอบ เอาชนะไปได้ โอเคอยู่นะ เออ ด้วย เฮ้ย จริงๆแล้วนี่เกือบจะขึ้นลีกแล้วปะ ลูกกูขอไปเก็บ ไม่ใช่นี้ ขอไปเก็บ ขอไปเก็บขนนกฟรีกัน เอามาเล่นอีกรอบ เผื่อจะขึ้นลีกทุกคน เผื่อจะขึ้นหนึ่งลีก มาดูกัน คนนี้มีกันบิน ไม่มีตัวบิน โอเค ต้องรอบคอบในการที่ดูว่าไม่มีตัวบิน <laughs> ฉันพลาด ฉันพลาดมาหลายรอบแล้ว โอเคทุกคน นี่ก็เป็น PVP รอบสุดท้ายแล้วนะคะ มาดูกันว่าเราจะรอดไหม เราจะรอดไหม เราจะขึ้นลีกไหมดีกว่า ถ้าเราชนะด้วยคะแนนดีอ่ะ เราอาจจะขึ้นได้นะ มันขึ้นอยู่กับคะแนนด้วยนะทุกคน ไม่ใช่ว่าชนะก็ ก็จะขึ้นนะ มันขึ้นอยู่กับคะแนนนะคะ ว่าคะแนนเราอ่ะมันสูงพอที่จะขึ้นลีกหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมอ่ะ โอ้โห ถึงไม่ค่อยกดใช้ของ เพราะว่าคะแนนในการที่เราไม่ใช้ไอเทมมาค่อนข้างสูงมาก แล้วก็ตอนนี้เนี่ย มีความเปลี่ยนมากดเองและ จะเห็นได้ว่าทุกคนจะเห็นได้ว่า kukku ว่าเปลี่ยนมากดเองไม่ได้ใช้ออโต้ใช่ไหม เพราะว่าเราจะเลือกตัวที่เราต้องการให้มันออกจริงๆออกไปนะคะ การเล่นกับแต่ละคนนะมันก็ไม่เหมือนกันนะ กับบางคนที่มีแบบตัวที่พลังโจมตีโหดๆอ่ะ โอ้โหก็ต้องเอาตัวแท้งออกบ่อยๆหน่อยนั่นเอง เออ อย่างคนเนี้ยนะ เขาก็ก๊อปด้วยนะคนเนี้ย ก๊อปมาก๊อปกลับไม่โกง ก๊อปมาก๊อปกลับก็เลยต้องก๊อปกลับไปนะ ไม่เห็นน้องมูนเลยอะจริงๆอะน้องมูนอยู่ไหนก็ไม่รู้อะเออไม่เห็นเลยอะ <laughs> ชนะไปได้แบบ no item แล้วก็ขึ้นลีกจริงๆด้วยนะจ๊ะ นี่ มาอยู่ที่ Diamond สองแล้วนะคะ คิดว่าสัปดาห์นี้เนี่ยจะพยายามทำคะแนนให้ค่อนข้างดีกว่าสัปดาห์ก่อนๆนะ เพื่อที่เพื่อจะอัพลีกขึ้นไปเป็น Master บ้างนะคะ ก็มารอลุ้นดูกันและกัน ส่วนใครที่อยู่ลีกอะไรก็อย่าลืมมาอัปเดตกันนะคะ วันนี้kukkuลาไปก่อนนะ เอาไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะกับเกม Line Ranger ไปแล้ว บ๊ายบาย ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามที่ปุ่มแดงๆด้านล่างด้วย กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่kukkuนะ